วันนี้เรามาอยู่ที่โรงงานผลิตอาหารนะครับ การบำบัดขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการบำบัดแบบ OZONE เข้ามาร่วมด้วยนะครับ ช่วยในการกระบวนการลดสีลดกลิ่น แล้วก็กำจัดแบคทีเรีย แล้วก็พวกไวรัสอะไรต่างๆนะครับ ที่ปะปนมากับน้ำเสีย วันนี้เรามาอยู่ที่โรงงานผลิตอาหารนะครับ เราก็จะมาเรียนรู้แล้วก็พามาชมครับถังบำบัดที่เราออกแบบดีไซน์นะครับ เป็นถังบำบัดของบริษัท M-TECH Water Solution ที่เราออกแบบกันนะครับ ภายในระบบบำบัดเนี่ยก็จะมีส่วนของกระบวนการแยกกากไขมันเบื้องต้นก่อนนะครับ แล้วก็จะมี ช่องปรับสภาพน้ำเสียนะครับ แล้วก็จะมีห้องเติมอากาศนะครับ เป็นห้องปฏิกิริยาเติมอากาศทำให้จุลินทรีย์ แล้วก็ห้องจุลินทรีย์ในการบำบัดจะอยู่ ในห้องนี้ แล้วก็ในส่วนของห้องตกตะกอนนะครับ จะเป็นส่วนของการ return ตะกอนนะครับ เวียนกลับมาเลี้ยงเชื้ออีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ เราอยู่ในกระบวนการบำบัดแบบ activated sludge นะครับ ก็คือการบำบัดแบบเลี้ยงตะกอนเร่งนะครับ แล้วก็จะมีการบำบัดขั้นสุดท้ายนะครับ การบำบัดขั้นสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นการบำบัดแบบ OZONE เข้ามาร่วมด้วยนะครับ OZONE เนี่ยก็จะทำหน้าที่ในการบำบัดสีบำบัดกลิ่น แล้วก็กำจัดเชื้อโรคอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดู โอเค จะมาดูของเครื่องกำเนิด OZONE นะครับ ตัวเครื่องกำเนิด OZONE เนี่ยจะจ่ายอากาศปริมาณ OZONE เนี่ยเข้าไปสู่ระบบหลังการบำบัดนะครับ หลังการบำบัดน้ำเสียก็จะเพิ่มปริมาณของก๊าซ OZONE เข้าไปบำบัดร่วมด้วยนะครับ ร่วมด้วยกับปริมาณออกซิเจนนะครับ ในการเครื่องกำเนิดออกซิเจนก็คือ air pump ตัวนี้นะครับ ที่เอาไปบำบัดที่จะช่วยในกระบวนการนะครับ เพิ่มปริมาณออกซิเจน แล้วก็ปริมาณ OZONE เข้าไปในระบบบำบัดนะครับ แล้วก็หลังการบำบัดนะครับ ให้น้ำเนี่ยมันสะอาดยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยในการกระบวนการลดสีลดกลิ่น แล้วก็กำจัดแบคทีเรีย แล้วก็พวกไวรัสอะไรต่างๆนะครับ ที่ปะปนมากับน้ำเสียที่จะปล่อยสู่แหล่งน้ำโดยธรรมชาติให้น้ำบริสุทธิ์ยิ่งขึ้นนะครับผม ตัวนี้นะครับที่เราวัด ค่าคุณภาพของน้ำทางกายภาพนะครับ ที่เราวัดอันนี้จะเป็นการวัดปริมาณตะกอนเบื้องต้นนะครับ ที่มันอยู่ในระบบนะครับ วัดตะกอนปริมาณตะกอนนะครับ อยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 350 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ที่เลี้ยงที่เราจะเลี้ยงเชื้ออยู่ในระบบนะครับ 200ถึง600 นะครับ ถ้ามันเกิน 600 ขึ้นไปนะครับ แสดงว่าปริมาณตะกอนนะครับ มันเริ่มมากแล้ว เราต้องมีการ excess sludge แล้วก็สูบ ตะกอนเนี้ยไปกำจัดทิ้งไปนะครับ ส่วนน้ำออกจากระบบนะครับ ต้องไม่มีตะกอนนะครับ ต้องไม่มีตะกอนเลยนะครับ ที่ค่าที่กำหนดส่วนของปริมาณตะกอนที่ออกจากระบบนะครับ อยู่ในรูปของ suspended solid นะครับ ต้องไม่ให้เกินอยู่ประมาณ 30 มิลลิกรัมต่อลิตรนะครับ ซึ่งตอนนี้วัดผลทางกายภาพนะครับ น้ำที่ออกจากระบบเนี่ยครับ สามารถที่จะนำน้ำเนี่ยกลับไป reuse แล้วก็กลับไปใช้ซ้ำอีก ในกระบวนการพวกรดน้ำต้นไม้แล้วก็ล้างพื้นได้อีกด้วยนะครับลักษณะทางกายภาพของน้ำเสียนะครับผม ในส่วนของกระบวนการดูแลระบบบำบัดนะครับเราออกแบบระบบมาดีขนาดไหนเนี่ยถ้าขาดการดูแลนะครับถ้าไม่มีคนดูแลระบบเลยระบบมันก็ไปตามสภาพไม่ได้นะครับต้องมีการดูแลในเรื่องของ การพวกตักไขมันหรือว่าการดูแลพวกอุปกรณ์ภายใน equipment อะไรต่างๆนะครับอย่างเช่นดูพื้นฐานเลยก็คือหน้าตู้ควบคุมนะครับว่าเราจะตรวจสภาพแล้วก็การทำงานของ ภายในระบบยังไงนะครับว่าปั๊มมันมีปัญหาหรือเปล่านะครับเราตรวจสภาพอุปกรณ์เสร็จแล้วเราก็มาตรวจทางกายภาพนะครับที่เราตรวจกันก็คือวัดค่าปริมาณตะกอนวัดค่าไขมันอะไรต่างๆที่มันมีการหลุดเข้ามาในระบบหรือเปล่าค่า pH ที่ส่งผลกระทบกับเชื้อจุลินทรีย์โดยตรงนะครับอาจจะเป็นเรื่องของค่า pH ค่าสารละลายอะไรต่างๆที่จะส่งผลต่อเชื้อจุลินทรีย์ในระบบถ้าปริมาณพวกสารตั้งต้นเข้ามามากเกินไปความเข้มข้นสูงประสิทธิภาพการบำบัดมันก็จะลดลงนะครับส่งผลต่อน้ำออกภายในระบบด้วยค่าของน้ำเสียที่ปล่อยออกสู่สาธารณะก็จะเกินมาตรฐานไปนะครับในส่วนของตัวนี้ถ้าระบบเนี่ยมันก็ออกแบบมาให้ควบคุมกับปริมาณน้ำแล้วก็ค่าความเข้มข้นของสารตั้งต้นที่เราออกแบบไว้อยู่แล้วนะครับควบคุมไว้อยู่แล้วตัวนี้เราก็อาจจะดูแลนะครับอาจจะมีช่างดูแลที่หน้างานนะครับเข้ามาดูแลร่วมกับ M-TECH อีกทางหนึ่งเพื่อที่จะช่วยให้ระบบเนี่ยมันเดินไป อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็บำบัดให้ครบทุกกระบวนการครับผม